ในบทนี้นะคะครูปุ้ยเนี่ยจะพานักเรียนมาแยกความแตกต่างนะคะระหว่าง I have done กับ I did นะ I have done กับ I did เราเรียนไปแล้วเนาะทุกตัวนะคะทุกตัวเราเรียนไปแล้ว แต่ตอนนี้จะเป็นช่วงของการแบบย้ำเอาให้เห็นความต่าง เพราะถ้าเราแยกความต่างได้ เราจะใช้ tense ได้ถูกต้อง คือเราจะไม่คิดเป็นภาษาไทยแล้วไง เราจะเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษ เราจะใส่ประโยคใส่ verb เป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นตอนนี้ต้องฝึกแยกให้ได้ ฝึกแยกให้ชัดเจนนะคะอ่ะเรามาดูกันคำว่า I have done คืออะไรคะ I have done คือ tense อะไรตอบให้ชื่นอกชื่นใจหน่อยแล้ว I have done คือ present perfect simple present perfect simple อ่ะปฏิเสธหลังใครปฏิเสธหลัง have ค่ะ ยังไม่ลืมนะ เป็นคำถามย้ายใครย้าย have question word อยู่ไหน หน้าสุดI did I did คืออะไร I did คืออะไรคะจำได้ไหม past simple ใช่ไหม past simple อ่ะว่าปฏิเสธแยกขาใคร did กับใคร did กับ do เป็นปฏิเสธย้ายปฏิเสธหลังใครหลัง did เป็นคำถามย้ายใคร ย้าย did ไปข้างหน้า question word อยู่หน้าสุดเสมอ เห็นไหมคะ เวลาการเอา verb ไปใช้ ถ้า I have done เอา verb ไปเติมที่ done และมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นช่องที่ 3 แต่ถ้าเกิดว่า I did เอา verb มาเติมที่ช่องที่ did และต้องทำเป็นช่อง 2 นะคะ เวลาปฏิเสธหรืออะไรก็ตามแยกขาแล้วต้องกลับมาเป็นร่างเดิมก็คือ verb ที่ verb ช่องที่ 1 นั่นเอง verb แบบ base form verb 1 นั่นเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลการย้ายการสลับการปฏิเสธ การอะไรก็ตามไม่ได้ยากใช่ไหมทำเป็นประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามแบบ yes no ประโยคแบบมี question word ไม่ยาก แต่ที่ยากคือเราต้องแยกให้ออกนะคะ คือถ้าเราแยกออกมันจะไม่ยาก เราต้องแยกออกว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะครูปุ้ยวาดรูปเนาะวาดรูปประกอบ เด็กๆมีกระดาษก็เอาขึ้นมาวาดรูปไปด้วยกันก็ได้นะคะ ดีไซน์วาดรูปไปด้วยกันนะคะเขาบอกว่าการที่ใช้ I have done นะ done have done ครูปุ้ยบอกแล้วมันเป็น past participle คือเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องมาจากอดีต ใช้ verb ตัวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บมันเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องมาจากอดีตนะท่องไว้คิดไว้ในใจอ่ะคำว่า past แปลว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันทำตั้งแต่อดีต แต่ว่ามันเพิ่งมาจบลงที่อะไร now แสดงว่าเหตุการณ์นั้นทำอดีตจริงๆ แต่มันลากมาชน now ถูกปะพอลากมาชน now นอกจากว่าเพิ่งจบลงเมื่อกี้แล้วเนี่ย มันจึงมีเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาด้วย คือเรียกว่าอะไรคะ ระยะเวลา แต่ I did อ๋อ I did เป็นไร I did บอกว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่ past นั่นแหละค่ะ เกิดขึ้นที่อดีตนั่นแหละค่ะ แล้วมันจบที่ไหนคะ มันก็จบที่อดีตนั่นแหละค่ะ มันมาเชื่อมโยงถึง now ไหมคะ ไม่ค่ะ พูดถึงแบบตอนนั้นฉันทำอันเนี้ย ตอนนี้ฉันทำอันเนี้ย แต่ถ้าเราพูดว่าตอนนั้นฉันทำอันเนี้ย แต่ว่ามาเสร็จถึงตอนเนี้ย อย่างเงี้ย เพิ่งมาเสร็จเมื่อกี้ หรือว่าเพิ่งจบเมื่อกี้ หรือทำมาเป็นระยะเวลาเท่าเนี้ย อย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็น perfect แต่ถ้าแบบทำตอนนั้นอะเราไม่ได้เกี่ยวอะไรมาถึงตอนนี้เลย I did โอเคนะ เป็นแบบ past simple แยกออกไหมแยกออกไหมอ่ะ อันนี้ครูปุ้ยไปยกตัวอย่างดีกว่า เราจะได้เห็นภาพชัดเจน เรื่องการทำกุญแจหาย ใครจำได้ไหมตัวอย่างนี้ครูปุ้ยเคยยกไปแล้วนะ lost อ่ะ lose อ่ะช่องที่หนึ่งคือ lose ใช่ไหม lose lost lost นะ ช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สองก็ lost ช่องที่สามก็ lost อ่ะครูปุ้ยบอกว่าครูปุ้ยเนี่ยทำกุญแจหายเป็นเรื่องปกติเลยนะ เป็นเรื่องประจำอ่ะ ทีนี้ครูปุ้ยเนี่ยเฮ้ยเล่าให้เพื่อนฟังเอ้ยแกเนี่ย ฉันทำกุญแจหาย จนป่านนี้ฉันยังไม่เจอเลย ถึง now ไหมคือการทำหายมันหายตอนไหนก็ไม่รู้ไง แต่ตอนนี้มันไม่มีอ่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอไง แสดงว่าการหายกุญแจของครูปุ้ยอ่ะ มันชน now ไหมมันชนไหมมันชนไง นี่ไง หาย หายตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย ไม่รู้ว่าอดีตตอนไหนที่หาย แต่ว่ามันไม่ได้หายตอนนี้แน่ๆ แต่ณตอนเนี้ย ณตอนเนี้ย เวลาเนี้ย เดี๋ยวเนี้ย มันก็ยังหายไง เมื่อไหร่ก็ตามที่ you คิดว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวเนี้ย เวลาเนี้ย มันก็ยังหายอยู่เนี่ย มันต้องมา present ละ มันต้องมา present ละ present perfect มันก็จะได้เป็นว่าอะไรคะ I จำสูตรได้เนาะ I have done ฉะนั้นก็จะกลายเป็น I have อะไรคะ I have lost my keys. I have lost my keys เห็นไหม I have lost my key อ่ะฉันทำใจหาย แต่เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่สองนะคะ เหตุการณ์ที่สองขออนุญาตเปลี่ยนสีเนาะ เหตุการณ์ที่สองครูปุ้ยเนี่ยทำกุญแจหาย แต่ว่าตอนนี้คือปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เรายืนคุยกัน ครูปุ้ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวาน yesterday เมื่อวานนะ yesterday เมื่อวานนี้ครูปุ้ยทำกุญแจหาย แต่ว่าตอนนี้ครูปุ้ยหาเจอแล้วไงครูปุ้ยแค่อยากเล่าเออเนี่ยเมื่อวานน่ะครูปุ้ยทำกุญแจหายครูปุ้ยก็เลยเข้าบ้านไม่ได้ เออเนี่ยทำกุญแจหายแล้วเข้าบ้านไม่ได้ มันใช่ตอนนี้ไหมไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดที่ past และมันไม่ได้ถูกลากมาชน now อันเนี้ยเราพูดเป็น I did ได้เลยนะคะ ก็จะบอกว่า I อะไรคะ I lost เนี่ย I lost เลย I lost อะไรคะ I lost my keys เนี่ยฉันทำกุญแจหาย ฉันทำกุญแจหายเมื่อวานนี้เป็นไรคะ I lost my key yesterday นะคะ I lost my key yesterday แล้วก็แบบ I ก็แบบว่าไม่สามารถเข้าฉันก็แบบเข้าบ้านไม่ได้นะคะ I อะไรคะ didn't อะไรคะ come in my house ก็แบบเข้าบ้านไม่ได้ก็ปีนหน้าต่างเข้าไป <laughs> นะคะเอา in my house my home ก็ได้นะคะ my house I cannot come in my home ก็ได้นะคะแล้วก็เอ๊ะเด็กๆว่าเอ๊ะ house กับ home มันต่างกันยังไงนะฮะ house กับ home home มันจะแบบพูดถึงบ้านของเราบ้านที่มีแบบ emotional อ่ะมี feeling มีอะไรเงี้ยแต่ถ้า house ก็จะหมายถึงแบบตัว building ตัวอาคารนะคะแล้วส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินว่าเออแบบถ้าบ้านของเราเขาจะใช้คำว่า my home แต่ถ้าเกิดพวกแบบสร้างบ้านบ้านใหม่ มีบ้านใหม่เกิดขึ้นก็จะพูดแบบ house นะคะฉะนั้นแยกคำว่า house กับ home ให้ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อมากันนะคะอ่ะตัวอย่างต่อมาครูปุ้ยถามเด็กก่อนคำว่า this morning เวลาพูดถึง this morning อ่ะเด็กๆคิดว่ามันแบบเป็นอดีตหรือปัจจุบัน เคย confuse กันไหมเด็กๆเคย confuse ไหมคำว่า this morning this morning อ่ะคำนี้เป็นอดีตก็ได้นะ เป็นปัจจุบันก็ได้นะ เรามักจะเรียนกันว่าแบบ today คือ now yesterday คืออดีต แล้วก็แบบ tomorrow คือตอนต่อไปคืออนาคตใช่ปะครูปุ้ยบอกในคลิปต้นๆบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันมาถึงตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย มันเป็น present แต่ถ้าอะไรที่เรา remind ไปถึงตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอดีต ถ้าตอนต่อไปมันเป็น future โอเคไหม5นาทีต่อไป 10 นาทีต่อไปก็คือ future ละ เพราะฉะนั้นคำว่า this morning คำนี้เป็น present ก็ได้ เป็น past ก็ได้นะครูปุ้ยจะพาไปดูเป็น past ก่อนนะคะ เป็น past ก่อน ถ้าตอนนี้คือเวลาบ่ายสาม this morning เป็นตอนนี้หรือตอนนั้น คิดนะ คิดนะ เพราะว่าเช้าคำว่า this morning คือเช้านี้ เช้านี้มันจบแค่ตรงไหนคะ แค่เที่ยงไง ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นบ่ายสาม มันใช่ปัจจุบันไหม ไม่ใช่ไง มันเป็นอดีตแล้ว ฉะนั้นเราจะเห็นว่า this morning บางครั้งเราแบบ this morning เอาไปใช้กับ I did this morning บางครั้งเอาไปใช้กับ perfect simple นะคะครูปุ้ยขอยกตัวอย่างคำว่าเจอลิซ่าแล้วกันนะคะ see Lisa see Lisa see Lisa see saw seen ผันไว้ให้แล้วนะ see saw seen แปลว่าเจอใช่ไหม see saw seen เจอ เอาล่ะครูปุ้ยบอกว่า ตอนนี้คือเวลาบ่ายสาม 3 o'clock 3 o'clock แปลว่า this morning ผ่านมายังจ๊ะ ผ่านยังจ๊ะ ผ่านแล้วเป็นตอนนี้หรือตอนนั้น ตอนนั้น พอตอนนั้น you ต้องนึกแล้วว่า you ต้องเอา tense อะไรคะ I did ฉะนั้นครูปุ้ยถามว่า เธอหรือว่าหนูอ่ะหรือว่าคุณอ่ะ เจอลิซ่าไหมเช้าเนี้ยเอ้ยเจอลิซ่าไหมเช้านี้คำถามแล้วด้วยใช่ไหมย้ายใครแยกขาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ้าวตั้งประโยคเลย เขียน เขียนออกมาเองก่อนเลยค่ะ เขียนมาเดี๋ยวครูปุ้ยเฉลย เขียนออกมา แยกขาใครแยกขา did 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 กับใคร did กับ do ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้จะใช้ see ต้องลากมาที่ไหน do ใช่ไหมเอาละได้ประโยคว่าบางคนน่าจะได้แล้วได้ยังได้ยังได้ยัง บางคนน่าจะได้แล้ว ได้ประโยคว่าอะไรคะ เป็นคำถามใช่หรือไม่ย้าย did ไปใกล้ได้ยัง น่าจะได้แล้วเนาะอ่ะเฉลยเลย did อะไรคะ Did you see อะไรคะ Lisa this morning เห็นไหมDid you see Lisa this morning อ๋อฉะนั้นในบริบทนี้ถ้าเวลานี้มันหมดเลยเวลาเช้าแล้วนะคะแบบเลยมาบ่ายและเย็นแล้วด้วย evening แล้ว ถ้าพูดถึงแบบ this morning เนี่ยก็แบบ I did ไปได้เลย นี่เที่ยงละ หรือว่าแบบบ่ายโมงแล้วเอ้ยกินข้าวเช้ามาหรือยัง คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าข้าวเช้าส่วนใหญ่มันจะ breakfast ใช่ไหม breakfast มันจะอะไร ประมาณแบบ6โมง7โมง8โมง9โมงใช่ไหมแล้วก็พอแบบเที่ยงนี่เป็น lunch แล้ว มันจะมีอาหารมื้อหนึ่งที่เรียกว่า brunch เป็นมามื้อที่คุณผู้ชอบมากเลย brunch brunch คือเกิดจากคำว่า breakfast บวก lunch เป็น brunch นะคำนี้คำนี้ brunch brunch ก็คือเขาจะเสิร์ฟประมาณแบบ 10 โมงกว่าๆเนี่ยแหละ ไปถึงประมาณ 11.30 นะคะ brunch วุ้ยชอบมาก breakfast คำว่า brunch นะคะเนี่ยเขา create คำด้วยการบวกคำผสมคำ breakfast บวก lunch เป็น brunch สมมติคุณปุ้ยอาจจะแบบว่าอยากชวนเพื่อนอะไปกิน brunch กันนะแบบเฮ้ยกินข้าวเช้ามายังนะ Did you have breakfast this morning? เพราะอะไรอะเพราะตอนที่ครูปุ้ยชวนเนี่ยมัน10โมงไงจะชวนไปกิน brunch มันเลยเวลาเช้ามาแล้วอะใช่ป่ะเออถ้ายังก็เอ้ยไปแบบไปกิน brunch ไงไหมเออใช่ไหมมองภาพออกไหมมันอยู่ที่ว่าเวลาที่ you เอาไปใช้อะ you คิดถึง this morning เป็นอะไร ถ้าคิดว่า this morning มันเป็นอดีตปุ๊บ you ต้องใช้ I did อ่ะเรามาดูว่าถ้า this morning มันยังไม่จบอ่ะและยังเรื่องของการเจอลิซ่าอยู่นะ ยังอยู่ในเรื่องนี้นะ this morning กับลิซ่าอ่ะครูปุ้ยขึ้นหน้าใหม่อ่ะ this morning นะคะ this morning กับการเจอใครคะ see Lisa ลิซ่านะ see saw seen เขียนไว้ให้ด้วยนะ see saw seen จะได้ใช้ถูก แต่ว่า ตอนที่ครูปุ้ยถามว่าคุณอ่ะเจอเช้าเนี้ยคุณได้เจอลิซ่าหรือยัง แล้วครูปุ้ยถามสักตอนประมาณ10โมงก็ได้อะแบบอยากจะชวนลิซ่าไปกิน brunch อะ10โมงอะได้เห็นลิซ่าไหม แสดงว่า this morning หมดยัง this morning ไปหมดเที่ยงใช่ไหมไปหมดประมาณเที่ยง เช้านี้ได้เจอลิซ่าบ้างยัง ถ้ามันยัง this morning เนี่ยมันยังชนเป็น present อยู่อย่างเงี้ย this morning กลายเป็น present อย่างเงี้ยปุ๊บนะ หนูต้องเอาอะไรมาใช้แล้ว I อะไรคะ I have done พอเป็นคำถามหนูต้องย้ายใคร ย้าย have ใช่ไหมไปข้างหน้านั่นเอง ฉะนั้น เช้านี้ได้เจอลิซ่าไหม มันไม่ได้เป็น past มันยังชนอยู่ปัจจุบัน แต่หมายถึงตลอดทั้งเช้าเนี่ย เห็นหน้าลิซ่ากันบ้างหรือยัง อะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรคะ have อะไรคะ Have you seen Lisa เมื่อไหร่จ๊ะ this morning นั่นเอง this morning get มาคำว่า this morning นะ this morning เอามาใช้ในแบบ present ก็ได้ ใช้ใน past ก็ได้ แล้วแบบมีแบบหลาย ๆ ปีนะ เอาข้อสอบออกเรื่อง this morning แล้วก็แบบ ให้เด็กแยก tense ว่าแบบ I did กับ I have done ได้ไหม โอเคค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งกันนะคะ คราวนี้เป็นคำว่า play play เล่นนั่นแหละ เล่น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 อะไรดี เล่นกอล์ฟแล้วกันเนาะ เล่นกอล์ฟ อยากเล่นกีฬาอะไรนะคะ เราก็เอากีฬาชนิดนั้นไปใส่เลยนะคะ เอาละครูปุ้ยบอกว่า ครูปุ้ยอยากบอกว่า ตั้งแต่เกิดมา ฉันยังไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อนเลย นึกเลย ตั้งแต่เกิดมาแสดงว่าตั้งแต่เกิดตอนนั้น เกิดมายัง เกิดมาแล้วนะ เกิดในนะอดีตมาถึงแล้วนะ ตอนเนี้ย เริ่มมีไทำลายเห็นภาพไหมตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ตอนนั้นจนถึงตอนนี้อ่ะแสดงว่ามีชนปัจจุบันละ แน่นอนแล้วมีคำว่าอะไรคะ ไม่เคยใช่ไหมไม่เคยคือ never เด็กๆคะเวลาที่หนูทำ tense เนี่ย เวลาที่หนูทำ tense เนี่ยค่อยๆนึกอย่างนี้ก่อน เริ่มตั้งต้นที่ verb ก็ได้อะ play golf อ่ะฉันไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อนเลย เพราะนั้น never คือคำว่าไม่เคย แล้วเริ่มมีไทำลายตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เป็นอะไรแล้วคะ I อะไรคะ I have done I have done เอาละ done ใช่ไหม แน่นอนว่าเราต้องคิดละ play ถ้าเป็นช่อง 3 คือเติม ed แล้วจะต้องมาใส่ตรงไหน done มาใส่ตรง done อ้าว แล้ว never ล่ะ never ควรจะอยู่ตรงไหนดีครูปุ้ยแบบเคยสอนแล้วเนาะครูปุ้ยบอกnever เนี่ยทำเป็นรูปดาวไว้นะคะ ดาวสีสีใส่ตรงไหน หน้า done เฮ้ยเรียงประโยคได้ยัง ฉันไม่เคยเล่นกอล์ฟเลย อ้าว ลองเลยค่ะ ลองเขียนประโยคออกมา หรือพูดออกมาเลยค่ะ ได้ว่าอะไรคะ I've อะไรคะอ่ะ I've แบบนี้ก็ได้ หรือ I have ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่หนูถนัด คือ I have ก่อนก็ได้ I have I have พอคือไม่ I have อ่ะ ไม่ I have อย่างเงี้ย I have I have ฉะนั้นพอรวมเสียงมันจะไป I've I've อย่างเงี้ย I have อะไรคะ I've อะไรคะ never อ่ะ I've never อะไรคะ played golf นะ แสดงว่าฉันเนี่ยไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อนเลย เห็นไหมคะฉะนั้นเวลาที่เราต้องสร้างประโยคนะคะครูบอกเทคนิคเวลาหนึ่งเทคนิคนะคะ เวลาที่สร้างประโยคเนี่ย เริ่มจาก verb ก่อนก็ได้ เริ่มจาก verb ว่าเราจะใช้ verb อะไร แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันควรจะเป็น tense ไหน มันควรจะมีคำไหนมาประกอบด้วยนะคะ แรก ๆนะคะ เราอาจจะยังแบบยังไม่ flow อาจจะมีสะดุดบ้าง แต่ทำบ่อยๆทำบ่อยๆ มันก็จะแบบคล่องขึ้นนะคะ ขวานนะ ลับบ่อยๆ ก็คมนะมีดลับบ่อยๆ ก็คมเหมือนกันค่ะ ความรู้ของเราสมองของเราลับบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นนะคะอ่ะเราลองมาเปรียบเทียบคำว่า play golf นะ อันนี้ play golf ใช้กับ I have done แล้วนะ เรามาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง Play golf อ่ะยังเป็น verb ตัวเดิมเลย play golf สังเกตครูปุ้ยออกเสียงไหม golf ต้องบอกก่อนว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาไม่มีโทน แต่เขามีเสียงตัวสะกดชัดเห็นไหม play golf golf นะคะอ่ะฉันออกเสียงเฟอร์ให้ด้วย play golf เอาล่ะ ทีนี้ครูปุ้ยบอกว่า last summer last summer คือต้องบอกก่อนนะคะ ต่างประเทศอะค่ะ อากาศที่ดีที่สุดคือช่วง summer นะคะ คือเขาไม่ได้ร้อนแบบบ้านเรานะ อากาศเขาจะแบบมีลมเย็นๆ อะไรเงี้ย last summer มันมาชน now ไหมคะ ไม่ พูดถึงเหตุการณ์ตอนไหน last summer ไง ตอนนั้นอะตอนนั้น summer ที่แล้ว last summer แปลว่า summer ที่แล้วเวลาอากาศเย็นๆเขาจะออกไปทำ activity outdoor กันนะคะ อาจจะออกไปเล่นกอล์ฟไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอเหตุการณ์เนี่ย มันไม่ได้เชื่อมมาชนปัจจุบันแล้วไง มันคือเหตุการณ์ในตอนนั้น พอเป็นเหตุการณ์ตอนนั้นปุ๊บเราต้องนึกละ I อะไรคะ I did ไง ไม่ใช่ I have done ละ I did ฮะ I did อ่ะ แล้วครูปุ้ยบอกว่า ฉันเนี่ยไม่ได้ไปเล่นกอล์ฟเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โหเสียดายจังเลย เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยฉันไม่ได้ไปเล่นกอล์ฟหรือแบบโอ้เสียดายจังเลยไม่ได้ไปเล่นกอล์ฟที่ซัมเมอร์ที่แล้วอ่ะเราจะเรียงยังไงก็ได้นะ จะเอา last summer ขึ้นมาก่อนแล้วก็แบบต่อด้วยประโยคไม่ได้ไปเล่นกอล์ฟหรือเอาแบบประโยคที่ว่าไม่ได้เล่นกอล์ฟแล้วเอา last summer ไปต่อท้ายก็ได้นะ ไม่ได้แบบไม่ได้fix ขนาดนั้นในการพูดนะคะ ฉะนั้นแต่เราต้องรู้ให้ได้ว่ามัน tense อะไรอ่ะทีนี้เมื่อกี้บอกว่า โอ้เสียดายจังเลยอ่ะไม่ได้ไปเล่นกอล์ฟที่ซัมเมอร์ที่แล้ว โอ้ปฏิเสธเข้ามาด้วยอ่ะเราก็ต้องคิดละ แน่นอนตอนนี้เป็น tense I did แล้วนะ ปฏิเสธทำไงแยกขา did กับใคร did กับ do เอาละแล้ว play จะต้องมาแทนตรงใครล่ะ play golf มาแทนตรงไหน play golf ก็วึบมาแทนที่ do ตรงนี้นี่เองใช่ไหมฉะนั้นเราจะได้ประโยคว่าอะไรคะ เอาละพูดออกมาเลยค่ะ ได้ประโยคว่าอะไร ใครได้ บางคนได้แล้ว ได้ประโยคว่าอะไรคะ ปฏิเสธหลังใคร ปฏิเสธหลัง did เอาละได้ว่า I อะไรคะ I didn't play golf อะไรคะ last summer นั่นเองก็คือเมื่อ summer ที่แล้วเนี่ยครูปุ้ยเนี่ยก็ไม่ได้เล่นกอล์ฟนั่นเองนะคะ เด็กๆคะฝึกแยกให้ออกว่าเหตุการณ์แบบไหนนะ ที่เราแบบควรใช้ I have done เหตุการณ์แบบไหนควรใช้ I did อย่างเรื่องที่แบบ repair เรื่องซ่อมอะจำได้ไหมซ่อมจักรยานที่ครูปุ้ยเคยยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้จักรยานซ่อมเสร็จแล้ว เครื่องซักผ้าซ่อมเสร็จแล้วเห็นไหม ซ่อมเสร็จแล้ว หรือว่าเครื่องซักผ้าหรือจักรยานเนี่ยซ่อมไปแล้วเมื่อวาน ถ้าซ่อมเสร็จแล้ว I have done ถ้าซ่อมไปเมื่อวาน I did อย่างเงี้ยเราต้องฝึกให้ได้แยกให้ออก อาจจะยังแบบ ยังแต่งประโยคไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ต้องแยกเหตุการณ์ให้ได้ แล้วถ้าพอแยกเหตุการณ์ได้แล้ว หนูรู้วิธีเอา verb ไปใส่ รู้วิธีปฏิเสธ รู้วิธีที่ทำเป็นประโยคคำถามอย่างเงี้ย มันก็ทำให้หนูพูดภาษาอังกฤษได้เอง ตอนนี้นะคะ กลับไปทวนก่อน กลับไปทวนนิดนึง ไปฝึกนิดนึงว่า I have done ใช้เมื่อไหร่นะ I did ใช้เมื่อไหร่ เพราะอะไรคะ เราจะไปเล่นเกมกันไง แล้วเจอกันนะคะในเกม